ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 460,000 บาทกับแคมเปญบัญชีเงินฝากทองพันชั่ง 8 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 2% รับดอกเบี้ยล่วงหน้าณวันที่ฝากนะครับรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันทีเปิดฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคม 2568 นี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับออกแคมเปญส่งท้ายปีนะครับด้วยเงินฝากทองพันชั่งรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันทีนะครับในวันที่ฝากคือ 2% ต่อปีนะครับหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 2.35% ต่อปีนะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2567 หรือวันที่ลงคลิปวันนี้นะครับถึง 31 มีนาคม 2568 หรือจนกว่าธนาคารจะปิดรับการฝากนะครับสามารถที่จะไปฝากได้ที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับแคมเปญเงินฝากทองพันชั่งรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันที 2% ต่อปีนะครับผลิตภัณฑ์ฝาก 8 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 2% นะครับเงื่อนไขบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศเปิดบัญชีนะครับเงินฝากเจ้าของคนเดียวเท่านั้นนะครับ1คนต่อ1บัญชีไม่รับเปิดบัญชีฝากร่วมฝากขั้นต่ำครั้งละ 100,000 บาทรวมฝากสูงสุดไม่เกิน100ล้านบาทต่อรายรับฝากเฉพาะสาขาที่เจ้าของบัญชีเท่านั้นนะครับปรนะครับลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยทันใจนะครับและเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศทร14และเป็นบัญชีเจ้าของคนเดียวที่มีสถานะบัญชีปกตินะครับสามารถใช้สมุดเงินฝากเล่มเดิมเพื่อฝากเงินฝากทองพันชั่ง 8 เดือนต่อได้นะครับโดยไม่ต้องเปิดบัญชีเงินฝากเล่มใหม่นะครับสามารถรับฝากได้ตั้งแต่วันนี้นะ 20 ธันวาคม 2567 ไปจนถึง 31 มีนาคม 2568 เลยทีเดียวหรือธนาคารจะแจ้งการปิดการรับฝากนั่นเองนะครับก็ลองดูนะเป็นแคมเปญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับใครสนใจนะครับลองดูนะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากทองพันชั่ง 8 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 2% นะครับเงินต้น 460,000 บาท 8 เดือน 243 วันดอกเบี้ยให้รับ 6,124 บาท 93 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยยังไม่เกิน 20,000 บาทยังไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายนั่นเองนะครับ สรุปเงินต้น 460,000 บาทบวกดอกเบี้ย 6,124 บาท 93 สตางค์เป็น 466,124 บาท 93 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะเข้าใจนะครับในอัตราดอกเบี้ยในแต่ละแคมเปญนั่นเองนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ